สวัสดีครับอยู่กับผมบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับวันนี้บุญส่งไลฟ์สไตล์จะ มาเข้าลวด ต้นมะขามนะ ตัวนี้ก็อายุประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับก็เลี้ยง ในกระถาง เล็กๆนะครับเขาก็ไม่โตนะครับเนี่ย อันนี้ก็ อายุเท่ากันนะครับอายุเท่ากันแต่ว่าต้นต้นนี้จะใหญ่กว่าต้นนี้เล็ก ต้นนี้นี่ที่เล็กเนี่ยสาเหตุเกิดจาก มีการจัดราก ไว้ข้างในนะครับ จัดรากไว้นะครับเอา แผ่นกระเบื้องอะไรรองไว้นะเพื่อให้รากเขา โยงนะครับ นะแต่ตรงนี้ อ่าก็เลย จะมาดัดนะครับ ก็เลยโตช้านะครับโตช้าหน่อยตัวนี้ นะครับแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาเข้าลวดไว้นะครับ โอเคนะครับก็พอดี นะครับครั้งที่แล้วนี่ใช้ลวดอลูมิเนียมนะครับ มันเล็กไปนะมันเล็กไปอันนี้สอง สอง สองจุดห้ามิลนะครับมันเล็กไปนะครับก็เลยสั่งซื้อ สี่จุดห้ามิลมานะครับ สี่จุดห้ามิลนะครับ แบบนี้นะครับเป็นลวดลวดอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันใหญ่ นะครับจะใช้เข้าต้นนี้นะครับส่วนต้นเล็กก็ใช้อลูมิเนียมธรรมดา โอเคเราไปเริ่มกันเลยครับก็ เหมือนเดิมครับเราก็จะใช้ ก็จะใช้สูง จากลำต้น นะครับไปประมาณ หนึ่งคืบนะครับ เราจะ ขึ้นดู นะครับ สูงจากยอดนะครับแทงลงไปลึก เอาให้แนบ นะแนบโคนต้นนะครับแล้วก็ สูงขึ้นไป ประมาณหนึ่งคืบนะสูงจากลำต้น สูงจากยอดนะครับจากยอดขึ้นไป นะ จากยอดขึ้นไปในประมาณหนึ่งคืบนะครับ ก็ตัด โอเคเดี๋ยวเราก็ พันนะเริ่มพัน จับ พันแล้วแต่โคนต้นครับ ลวดมันใหญ่นะค่อนข้างจะ พันยากไปนิดนึงนะครับ ใช้ลวดเล็กมันก็ดัดไม่ไปนะ แต่ผมจะไม่เอาทีนะครับ เห็นไหม โอเคนะก็ ทำไปถึงยอดนะครับ อันนี้ เดี๋ยว เมื่อกี้ลืมตัดเอาใบออกก่อนนะ เดี๋ยวผมจะตัดริบใบออกก่อน เพื่อให้เห็น โครงสร้างของลำต้นเนาะ จะได้ง่าย จะริดออกให้หมดนะครับ โอเคครับทีนี้ จะพัน ลักษณะนี้นะครับ ลวดมันใหญ่นะครับ แต่มันก็จะดัดยากนิดนึงนะแต่ แต่ ดัดได้เนี่ยมันก็จะเข้าทรงได้ง่ายกว่า ง่ายกว่าต้นเล็ก โอเคครับ จะได้ลักษณะนี้ เอาไว้ตรงนี้นะครับ โอเค อ่ะ ส่วนอีกต้นหนึ่งต้นอันนี้ต้นเล็กนะต้นเล็กก็จะใช้ลวดเล็ก ครับเดี๋ยว เล็กปลายออกให้หมดเลยนะครับ ใช้ ในขนาดนี้อลูมิเนียมธรรมดา อาจจะต้องใช้สองเส้นนะครับอันนี้อลูมิเนียมแบบ ธรรมดาเนี่ย ดัดยาก เดิมนะครับสูงจาก ยอดขึ้นไป ประมาณหนึ่งคืบ ดูก่อนนะครับว่ามันจะดัดไปไหม อ่าดัดไปอยู่ ครับ อ่ะอันนี้ก็จะไว้ตรงนี้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะ เราชอบแบบไหน อ่ะก็ สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเข้าลวดบอนไซมะขาม นะครับ เข้าไว้ก่อนนะฮะเป็นทรงไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอนาคตทำค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะจะต้อง นะครับ ทำกิ่งทำลำต้นใหม่เนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สำหรับนี้บุญส่งไลฟ์สไตล์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ